จุดเริ่มต้นของโครงการสิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยได้ที่ผืนนี้มานะคะ ซึ่งเป็น ที่ที่เรียกว่าอยู่ใจกลางท่าวุ้งเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เราได้ศึกษาดูเนี่ยเราก็ได้มองเห็นถึงศักยภาพของทำเลท่าวุ้งนะคะ เนื่องจาก ท่าวุ้งเนี่ยเป็นทำเลสำคัญเลยที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองลพบุรีกับ ถนนเส้นสายเอเชียนะคะ ซึ่งเป็นสายสำคัญของประเทศ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในอนาคตเนี่ยท่าวุ้งเนี่ยจะเป็น location สำคัญของการเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้ารางคู่ด้วย แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าที่ท่าวุ้งเนี่ยยังไม่มีโครงการบ้านจัดสรรมาตรฐานเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเหตุผลหลักที่สำคัญอีกอันนึงด้วยเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะมาสร้างโครงการบ้านจัดสรรมาตรฐานที่นี่มันจะได้ช่วยยกระดับ มาตรฐานชีวิตหรือคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ได้ด้วยมากขึ้นนะคะ สำหรับส่วนของ main concept นะคะก็คือเราเลือกที่จะใช้ แนวคิด Modern Classic ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ ที่เราดำเนินวิถีของ Modern Contemporary มาตลอด ก็คือจะเป็นบ้านสมัยใหม่นะคะ แต่ว่าหลังจากโครงการสุดท้ายน่าจะเป็นโครงการสิรัญญาแกรนด์ฮิลล์อะค่ะ เราก็ไม่ได้ทำคลาสสิกอีกเลยจนกระทั่งมาถึงโครงการนี้เราก็เลยเลือกที่จะ ทำเป็น Modern Classic มีกลิ่นอายของอังกฤษนิดๆนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าทำเลท่าวุ้งก็เป็นทำเลที่มีศักยภาพ แล้วก็เชื่อว่าชาวท่าวุ้งหลายๆคนน่าจะชอบความคลาสสิกค่ะ หลังจากที่เราได้ main concept กันมาแล้วนะคะ เราก็brief main concept ของเราให้กับดีไซเนอร์ทั้ง landscape designer แล้วก็ interior designer นะคะ จริงๆต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่เห็นภาพ perspective ครั้งแรกก็ตกใจไปเหมือนกัน ตอนแรกเรานึกว่านี่เป็นโครงการบ้านสวยๆแถวสุขุมวิทหรือเปล่า เพราะว่างานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว มัน ก็ยังคุยกันกับทีมงานว่าเอ๊ะมันจะตอบโจทย์หรือเปล่านะ หรือว่ามันจะเข้าถึงยากเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าพอเราสรุปกันแล้วค่ะ ก็ได้คำตอบออกมาว่าเออไม่เป็นไรเราลองเป็นสไตล์หรูนี้ดู เพราะเราก็เชื่อว่าจริงๆแล้วถ้างานออกแบบที่ดีอะค่ะไม่ว่ามันจะดูหรูหรือดูไม่หรูยังไงเนี่ยค่ะมันก็เป็นการออกแบบที่ดีอยู่ดี ก็อย่างที่ทุกคนเห็นออกมาค่ะ บรรยากาศภายในโครงการก็จะดูสวยงาม แล้วก็มีความคลาสสิก สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับในส่วน landscape นะคะ ก็คือ main gate ด้านหน้าเลยค่ะ เราดีไซน์ให้มีลักษณะของการเป็นปราการ เป็นพื้นที่สูงใหญ่ เป็นเหมือนด่านแรกที่จะทำให้ทุกคนเข้ามาในโครงการนะคะ ดีไซน์ก็จะค่อนข้างมีความสง่างาม วัสดุที่เลือกใช้ก็จะมีเป็น feel ของ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน แล้วก็ในส่วนของ landscape ตัวต้นไม้เองเนี่ยนะคะ เราก็เลือกใช้พันไม้ที่มีความสูงโปร่ง ให้ความรู้สึกหรูหรา มีความปนสไตล์อังกฤษนิดๆ เช่นพวกต้นสนนะคะ ได้แก่ต้นสนฉัตรต้นสนมังกร feeling ที่ได้ก็คือจะได้เป็น feel ของความคลาสสิกปนอังกฤษ แล้วก็ตอบโจทย์ของ main concept design ของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ สำหรับในส่วนของตัวบ้านนะคะ เราออกแบบบ้านให้เป็นแบบ duplex villa ขนาดเล็กนะคะ ก็ในทุกๆโครงการของเราก็จะมีจุดเด่นอยู่แล้ว คือการสามารถสร้างสายลมเข้าสู่ตัวบ้าน แล้วก็จะมี พื้นที่สำหรับสวนไว้ทั้งข้างๆบ้าน แล้วก็ทั้งสำหรับตัวหลังบ้านเลยสำหรับดีไซน์ของแบบบ้าน duplex เนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเป็นสวน patio อยู่ด้านหลัง ก็ทำให้เราสามารถใช้พื้นที่สวนนี้ได้เต็มที่รวมถึงพื้นที่สวนด้านข้างด้วย ก็สามารถจัดเป็นสวนสไตล์อังกฤษเล็กๆ น่ารักน่ารักอะค่ะ สร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้าน แล้วก็ ทำให้บรรยากาศของการอยู่อาศัยเนี้ยดีขึ้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบความ modern classic นะคะ แล้วก็ อยากเห็นโครงการบ้านจัดสรรมาตรฐานแห่งเดียวในท่าวุ้งโครงการแรกของเรานะคะ ก็อยากจะให้แนะนำมาดูค่ะ เพราะว่าโครงการนี้ค่อนข้างสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับใครหลาย ๆ คนได้มากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการดีไซน์ทางเข้า รูปแบบของ interior การตกแต่งบ้านตัวอย่างนะคะ ก็อยากให้เข้ามาลองชมกันค่ะ